ไอร่าจำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ช่วงบ่ายนี้เราก็จะดูสถานการณ์หุ้นบางตัวที่เรารอดูตอนจบค่ะว่าเขาจะจบแบบไหนนะคะ
ครับ
เห็นเมื่อช่วงก่อนที่ สิบหกนาฬิกาก็มีการสู้กันอย่างสุดฤทธิ์เลยนะคะ
หุ้นอะไรครับสู้กันเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกให้ว่าใครแพ้คนไหนว่ามาเลย
ว้า หุ้น อาร์ เอส ค่ะ
อ อาร์ เอส นะฮะดูก็สู้กันง่ายนะ
ค่ะ สู้ไหวไหมคะ ดูดูเดี๋ยวเราดูตอนจบก็ได้ไม่
โอ้ยมันแพ้แล้ว
โอ้แพ้ละ
แพ้ฮะตัวรุ่มเยอะขนาดนี้นะ
อืมอืม
แล้วก็เป็น gravestone doji นะฮะ
เกรฟสโตนดูจิ
ก็ถ้าพรุ่งนี้มัน confirm แท่งแดงก็จบนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้มันยังออกข้างได้อยู่มันก็ยังรอดได้อยู่นะฮะ
อืมมันยืนยืนเหนือเส้นสิบวันอยู่นะ
ใช่
มันยังไม่หลุด
คือแท่งแรกอะแท่งแรกจะเป็นปรุปสุแท่งใหญ่แท่งสองเป็น doji นะฮะ แล้วมี volume เพราะนั้น confirm แท่งสามนะครับ แท่งสามก็พรุ่งนี้เป็นแท่งแดงเราจะรอ confirm ไหมล่ะ ปกติเราก็ดูแท่งหนึ่งแท่งสองแท่งสามแต่ย่างกลับตัวมันจะดูหนึ่งแท่งก่อนนะฮะ หนึ่งแท่งอยู่ในเขต overbought นะครับ เพราะฉะนั้นนะโอกาสโอกาสที่จะลงมีละแท่งสองก็อยู่ในเขต overbought divergence นะฮะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะฮะว่าพรุ่งนี้จะเป็นแท่งแดงใหญ่นะฮะ
ค่ะ
คือมันจะบอกเราไม่ได้ทั้งหมดทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็กำหนดกลยุทธ์ว่าอ๋อถ้าแบบนี้นะหุ้นมาจากเก้าบาทรอบนี้นะครับ ไปก่อนดีกว่า
ค่ะ
มันไม่ได้ฟันธงไม่ได้หรอกว่าพรุ่งนี้มันจะลงไหมนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นคนไวก็ขายไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะฮะแล้วก็ ถ้าถ้าเราเป็นนักเทคนิคผมสรุปว่าถ้านักเทคนิคต้องขาย และยอมรับความผิดพลาดที่จะเกิดนะฮะซึ่งซึ่งก็มีค่อนข้างที่จะน้อยนะ
ค่ะ
นะครับ
อืม อ่ะ ก็เป็นแท่งที่คุณนิพนธ์ช่วยอธิบายไปแล้ว
อ่าใช่
เอ่อ แท่ง แท่ง
มันก็ดันขึ้นมาแต่มันก็ดันขึ้นมาเรื่อยนะ
กำลังดูแท่งอยู่แท่ง
มันดันขึ้นมาเรื่อย ใช่
ไส้มันยาวเหลือเกิน
ใช่มันยาว
ไส้แล้วมันจะยัดไปไหวไหมเนี่ย ให้มันเต็มแท่ง
อืมมัน ว่าไปแล้วมันมันก็แบบมันยังรับอยู่นะ
ค่ะ ยังมีรับอยู่
มันยังรับอยู่มันยังรับอยู่
อืม
คือจริงๆมันต้องลงมันต้องตั้งแต่ตั้งแต่แถวสิบสองสิบสองห้าสิบก็ควรจะลงแล้วนะ มันก็มาต่อได้นะครับ
ค่ะ
มันมาจากนี้มันก็ดึงต่อได้ คนลุกไม่ได้มากมายอะไรนะ
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม วอลุ่มก็ไม่ได้มากมายเนาะ
ก็ถ้าถือเขาระดับเขาก็ถือว่าเยอะทั้งสามร้อยล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม นั่นก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งที่เราเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นนี้เนาะ
ครับ ครับ
ว่ามีการสู้กันยังไง นักลงทุนก็เป็นความรู้นะคะ
เราดูของเรา บี ดี เอ็ม เอส นะฮะ
อ่า ไปดู บี บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ
ก็มีถามก่อนอีกนะก็ยังถือต่อท่านเทพแบบนี้ถือต่อนะฮะ
อ่าจะ
ก็ถือเมื่อวานก็อธิบายไปแล้วใน อธิบายไปในสี่บวกหนึ่งนะครับว่า
อืม
เราดูยังไงว่ามันถึงมันขึ้นนะ ซึ่งผมจะพูดบ่อยๆว่าถ้าเห็น สิบเก้าจุดเจ็ด เมื่อไหร่นะฮะ โอกาสที่จะขึ้นไปข้างบนที่ ยี่สิบ นะฮะ ก็จะเกิดขึ้นทีนะครับ อันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะแล้วเราก็ถือต่อไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตามดูต่อไป
อืม ถ้าใครได้มา แต่ใครมีของก็ดูกันไป
ใช่
มีทั้งมี
ใช่ผมเคยแนะนำแล้วมันก็ทิ้งผมลงไปไงแล้วผมก็บอกให้ไปซื้อข้างล่างเนี่ยแล้วเดี๋ยวไม่ต้องขายหรอกนะฮะ
อ่า
เราเราก็จะเปรียบเทียบเห็นว่าถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานเนี่ยนะครับผิดพลาดไปเนี่ยไม่เป็นไรนะฮะ แต่ถ้าเราไปซื้อหุ้นพื้นฐานที่ บี ดี เอส ที่ยี่สิบห้าบาทแล้วเราจะมีปัญหานะฮะ แต่พอลงมาสิบเก้าบาทแล้วเราไม่กล้าซื้อเราจะมีปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเราจะซื้อหุ้นที่มันขึ้นแล้วพอลงมาเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับเรากลับไม่กล้าซื้อนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นปัญหาหลักของนักลงทุนทั้งตลาดนะครับพอโดนไปนานๆก็นี้ก็จะมาเล่นสร้างเก็งกำไรทุกวันนะครับ มันก็จะได้นะครับได้มาสามวันพอโดนไปวันหนึ่งนะพอวันแรกได้
ค่ะ
วันแรกซื้อหมื่นหุ้นวันที่สองได้ซื้อไปแสนหนึ่งวันที่สามได้ซื้อไปห้าแสนวันที่สี่อัดไปล้านหนึ่งอ่ะโดนทีเดียวหมดเลยนะ
อืมใช่
มันจะเป็นวัฏจักรอยู่แบบนี้นะ
ใช่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นการการเล่นหุ้นให้กำไรจริงๆอ่ะ
ค่ะ
มันต้องแบ่งพอร์ตนะครับแบ่งพอร์ตถือยาวนะพอร์ตเส้นกลางตอนนี้พอร์ตยาวมันไม่น่าจะมีนะฮะ ถ้ามีก็จะเป็นหุ้นโรงพยาบาลหุ้นโรงไฟฟ้าที่เป็นพอร์ตถือยาวนะฮะ
อืม
พอร์ตเก็งกำไรก็จะเป็นพวกหุ้นน้ำมันพวกหุ้นอะไรพวกนี้นะครับที่มันเล่นรอบนะครับ อันนี้ก็เล่นเป็นรอบระยะกลางไปแล้วก็มีพอร์ตระยะสั้นนะครับพอร์ตระยะสั้นก็เล่นตัวเล็กตัวน้อยไปสักสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถ้าเราวางแผนการเล่นนะลักษณะนี้นะครับ มันไม่มีปัญหาหรอกนะฮะ
ม
แต่เนื่องจากเราเขาเรียกอะไรนะอะไรนะอะไรนะเล่นตัวเดียวเขาเรียกอะไรนะครับ
ี all
อัดตัวเดียว all in one
all in all in
เออปล่อยตัวใหม่
all in ไม่ใช่ four in one
พอ อ่าได้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าจากล้านไปล้านสองตัวที่สองมาอัดไป
ค่ะ
all in one อีกล้านสองอ่ะตัวที่สามมาอัดไป
all in all in
เอออัดไปสุดท้ายสุดท้ายเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่เราอัดเป็นตัวสุดท้ายเนี่ย volume มันพอไหมหลักง่ายๆนะครับไม่ให้ซื้อหุ้นน่ะ
ค่ะ
มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ volume ซื้อขายของตลาดวันนั้นนะ
อืม
ถ้าเกินเนี่ยถ้าถ้าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเป็นเจ้าเลยนะเพราะนั้นคุณมี
อืม
ปกติเนี่ย สมมติคุณไปช่วยไล่หุ้นเนี่ยเขาเทรดกันร้อยล้านคุณ
ค่ะ อ่ะ อ่ะขออนุญาตค่ะ พี่นิพนธ์สายหลุด ที่พี่นิพนธ์บอกว่าแบ่งยาวแบ่งกลางแบ่งสั้น กว่าจะรู้ตัว ยาวคือตัวที่ติดเลยยาว <laughs> ไอ้กลางก็คือเตรียมขายเพราะกำไร ไอ้สั้นเนี่ย กำไรขายหมู <laughs> แหมพูดเล่นนะนักลงทุน ก็กลับกันส่วนใหญ่ที่พี่นิพนธ์พูดถึงก็คืออย่างเงี้ย อันยาวก็คือติดนั่นเองมันเลยยาวพวกเรา <laughs> ค่ะ
ก็ลองดูนะครับพอดีหุ้นมันเล่นหลายตัวก็ถามมาว่า ซี เอช จี เนี่ยมันจะต้องยังไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซี เอช จี ผมว่ายังถืออยู่นะนะครับ
โรงพยาบาลเนี่ย
ถ้ายังถืออยู่เป็นโรงพยาบาลอยู่แต่ของจริงมันก็คือ
จุ จุจุรัก
บี ดี เอส คือคือตอนที่ ซี เอช จี อ่า บี ดี เอส มันหลุดลงไปจริงๆมันได้หลุดลงไปด้วยมันยืนรออยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เค ที ซี ตัวนี้ผมคิดว่าแท่งนี้นะเป็นแท่งที่ที่แบบว่า สำหรับคนช้อนนะผมคิดว่าไม่ใช่แต่คนที่จะขายอ่ะผมว่ารอ rebound ได้นะฮะ
ช้อนเพื่อ rebound เหรอฮะ
แบบเนี้ย ใช่ เค ที ซี นะคนช้อนนะผมว่ามันไม่ใช่ช้อนไม่เคยเลย นะครับคือถ้าเราจะแนะนำหุ้นแล้วทุกคนไม่ด่าเนี่ยก็ต้องไปซื้อที่ขึ้น C ถูกไหมครับ
อ่า
แต่เนี่ยเราคาดว่ามันจบขึ้น A ละแล้วมันจะ rebound ไปขึ้น B นะฮะหรือ A อาจจะยังไม่จบก็ได้ในทำนองเนี้ยนะครับเพราะหุ้นแบบนี้มันก็หุ้นเจ้าเหมือนกันแหละนะครับ
อ่า
นะฮะ ถ้าจะซื้อแถวเรารับร้อยนะขึ้นไปขายร้อยสิบร้อยสิบห้าอะไรนี่กำลงมาแรงนะฮะผมว่ามันลงมาจากแรง
อือฮึ
short ถูก short ลงมานะฮะ
อืม
แล้ววันนี้ผมดูแล้วพอลงไปสุดเนี่ยเขาเขาไม่ short ละ
อื
แต่เขาไม่ short แล้วเพราะนั้นมันมีโอกาสเด้งนะครับ
ม อืม
นะครับผมว่าการ cover short ได้เกิดขึ้นไปแล้วเพราะว่า volume มันเป็นสองทางนะ ตัว เค ที ซี เนี่ย volume ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เช้ากดลงไปก่อนแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาหางยาวเห็นไหมฮะ
Block trade อืม
หางยาวเป็นหางยาว block block trade หรือหรือเอ่อ
Derivative warrants
เอ่อหรือหลายอย่างนะฮะ นะครับ
Single stock
ที่ stock นะครับ หรืออาจจะเป็นยืมหุ้นมาขายอะไรนี้ก็ได้หมดนะ
อนุพันธ์ อืม เอส บี แอลอ่ะ
เอส บีแอล ได้หมดเลยแต่ฝั่ง short แต่เขา short ลงมานะฮะ
อืม
เขา short หนักๆแต่ตอนตอนที่มันเริ่มหลุดนะฮะ พอ short มาเมื่อวานวันเต็มแล้วแต่วันนี้ผมว่าเขากดลงไปเขาดึงกลับแล้วล่ะเพราะนั้นแรงขายพวกนี้มันจะไม่มีละนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าใครคนที่ short ตามลงมามีใคร cover short หรือเปล่านะ
ต้องปิด short ละ
ถ้าถ้าใครไม่ cover short นะเดี๋ยวโดนนะไอซ์ไซสิบสามแบบนี้เดี๋ยวโดนนะ
ไอ เอส ไอ เท่าไหร่คะ
สิบสามเอง
โอ้ สุดๆ over over
หลุดสามสิบลงไปเออใช่ มันก็น่าเสี่ยงที่ว่าเราจะไม่ขายแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ถ้าคนเล่นเป็นนะครับ
ต่ำ เหมือนตกใจเลย
คนเล่นเป็นเมื่อเช้าเนี่ยมันต้องไปก่อนคราวนี้มาถามว่าจะแถวนี้ได้ไหม แถวนี้คุณก็ต้องดูนะครับว่า ถ้าถ้าพรุ่งนี้นะครับไม่หลุดหนึ่งร้อยโอ้โหหกบาทใช่ไหมหกเปอร์เซ็นต์นะ นะครับ ถ้าไม่หลุดไม่หลุดหนึ่งร้อยเนี่ยโอกาสลงก็จะไม่มีละจะ rebound ก่อนนะ rebound ก็ไปตั้งแต่ร้อยสิบห้าร้อยร้อยสิบเก้าเลยนะ แถวเนี้ยนะครับ นั้นคนไม่อยู่อะรอขายเนี่ยมันเป็นขาลงแล้วก็รอขายกัน ส่วนใครทันก็ลองเข้าไปดูแล้วกันแล้วแต่
ใครเล่นเด้งใช่ไหมฮะ
ใช่การเล่นเด้งก็น่าน่าเสี่ยงนะบางทีก็สามบาทมันก็สามเปอร์เซ็นต์แล้วนะ นะครับก็เอากันหมดแล้วเวลานี้อะไรแบบมีกินได้ก็เอากันหมดนะ
โอ้โหอ่า
แต่ผมไม่เล่นนะครับผมไม่เล่นผมเล่นเฉพาะขาขึ้น
อ่าพี่นิพนธ์ไม่เล่นนะ
ขาลงขาลงนี่ผมเล่นไม่ถึงว่าผมแนะนำลูกค้าผมผมรู้ฝีมืออะนะคุณม่อน
ค่ะ
ขาลงแนะนำให้เล่นไปก็ติดหมดแล้วมัน
ใช่ใช่ออกไม่ทันหรอก
รู้ฝีมือกันอยู่อะเขาบอกเอออย่าเล่นเลยไป ขาลงอย่าเล่นเลยไปไม่ต้องเอากระคอมมาให้ผมหรอกนะ เล่นไปผมก็ติดหมดนะผมก็พอกว่าผมจะมีวอลลุ่มใหม่ตอนที่หุ้นขึ้นมากว่าคุณเท่าทุนอีกอีกนานนะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ใครจะเข้าร้อยเจ็ดอะไรก็เอาตามความสามารถนะครับ
อืม ถ้าใครเล่นเอง
มันต้องเทรดดูแท่งเทียนเป็นนะฮะ
แล้วห้ามมามารอถามนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์นะหุ้นประเภทนี้
ใช่
ถ้ารอรับเท่าไหร่แนวต้านเท่าไหร่ตายโดนเขากินหมดเลย
ใช่ เอาเป็นว่าผมคาดว่าซื้อแถวเนี้ยมีโอกาสได้กำไรนะฮะแต่ถ้าไม่ขายเนี่ยขาดทุนอีกเยอะ
ค่ะ อ๋อ
จะซื้อแล้วถ้าไม่ขายเนี่ยมีโอกาสขาดทุนอีกเยอะมีโอกาสหลุดร้อยลงไปข้างล่างเลยอ่ะนะ
ค่ะ เอ้ย
เอออ่านี้คือให้ความเห็นเนี่ยจะได้ไม่มาว่ากันถูก
ค่ะ เดี๋ยวหาว่าคนกำลังจะได้กินไปดักเขาอะไรก็ว่าไหม อืม อ่ะ
เออ อยากถามทำไมล่ะ
อืม
โอ้โหมันเทรดหน้างานยังเหนื่อยเลยนะ
อืม ตัดสินใจเองนะพ่อแม่พี่น้องเอ
นะครับตลาดแบบนี้ตลาดมันเป็นขาลง้
ย ถ้าพ่อแม่พี่น้องมาถามเขา
ที่ผมบอกไปเมื่อวันศุกร์
เอ้
ใช่ใช่
ยสถานการณ์มันทำไม่ได้กับหุ้นบางตัว เอ้ย เดี๋ยวเอาเป็นแพะ เดี๋ยวจับพี่นิพนธ์เป็นแพะเป็นแกะอีกถ้าติดกลัวกลัวนะ
เออใช่ โอ้ออกไม่ยอมนะแต่
ไอ้หุ้นแบบประเภทเนี้ย
แต่ผมไม่ยอมนะ
เออ เดี๋ยวให้พี่นิพนธ์บอกพี่นิพนธ์แนะนำวันนั้นเขาได้ร้อยเจ็ดอะไรเนี่ย
ผมสวนนะผมสวนกลับนะ โอ้ผมสวนเลยนะ ออกไม่ยอมนะแต่ผมไม่ยอมนะผมสวนเลยนะผมผมพูดเป็นครั้งว่าถ้าอยากจะมาถามผมเอง
เออ ใช่
นะครับถามผมเองผมก็บอกให้นะฮะ
<coughs>
สวนได้อาจจะรายสามบาทสิบบาทเลยรู้หมดแหละนะฮะแต่ถ้าหลุดนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณยาวอ่ะร้อยนึงแล้วคุณไม่ขายคุณติดยาวที่มาโทษผมแล้วกัน
เออ ได้ได้ถ้า
นะครับมันเป็นวิชาเทรดนะฮะ
โทษค่ะ ค่ะ ก็นั้น
ส่วนตลาดมันก็เป็นเหมือนผมบอกว่าสัปดาห์นี้มันก็จะค่อยๆซึมนะฮะ
ค่ะ
ซึมลงแล้วก็สัปดาห์หน้ามันก็จะลงเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่สามมันก็จะเริ่มฟื้นตัวนะฮะแล้วสัปดาห์ที่สี่มันก็จะเริ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีคนอันไลค์เต็มเลยนะเมื่อวันศุกร์เลยหาว่าเราโม้อีกอันนี้จริงไหม
อืม ค่ะ
เราก็บอกว่าให้เราซื้อหุ้นน้ำมันนะฮะ ส่วนหุ้นที่มันขึ้นมานะครับหุ้นอ่าอย่างอื่นที่มันขึ้นมาแล้วนะครับ เอ โอ ที แล้วก็ให้ขายไปแล้วมันจริงไหม คือเราวันวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่เราอยู่กับหุ้นเนี่ยนะฮะเราก็ดูกราฟไปดูพื้นฐานเราดูตลอดข้อมูลตลอดเวลานะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ทั้งโลกเลยนะครับไม่ได้เฉพาะที่เมืองไทยไม่งั้นเราไม่อยู่นะ
อืม
เพราะนั้นพูดไม่ได้หรอกไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาเย็นมากินเบียร์เช้ามาก็มาพูดต่อแบบ
อืม
เลอะเทอะปนเปื้อนนะฮะไม่ได้หรอก
อืม
คือเราก็เป็นห่วงนักลงทุนนะพูดตรงๆนะครับ
ค่ะ
พูดตรงๆว่าไม่ควรมีหุ้นแล้วนะ
อืม ค่ะ อา
มีถาม บี พี มานะครับผมให้ความเห็นไปแล้วครับว่าถ้าปิดต่ำกว่านะครับ ยี่หกสองห้าเนี่ยก็ต้องถอยนะครับ
ค่ะ
ถ้าปิดยี่หกสองห้าพอดีก็ยังไม่ต้องถอยนะ
บ้า บ้านปูเพาเวอร์
แต่ไม่เคลียร์โลไปแล้วเมื่อสองวันก่อนแล้วผมคิดว่าสุดท้ายมันจะหลุดนะ
อืม
ก็ตัดสินใจว่าจะทำยังไงนะครับเราตัดสินใจแทนคุณไม่ได้นะครับ
แต่บอก
เราไม่อยากเราไม่อยากพูดว่าถ้าเป็นเราเราขายนะเพราะมันเป็นการชี้นำด้วยไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อะ ได้ค่ะพี่อะ
ใช่ไหมครับ
แล้วส่วนทางด้านทีเฟค
ส่วน ที่เฟดก็ดูตามที่บอกไว้เดี๋ยวดูเลยนะครับ ไม่เคยจำนะฮะ
ดูหน้างาน <laughs> ดูหน้างาน
<laughs> คือคือไม่ได้เคยจำเราดูทั้งงานตลอดนะการดูตลอดจะทำให้เราตอนนี้ก็คือหลุด
ดูหน้างาน
เก้าเก้าสองจุดสอง มาแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหลุด เก้าเก้าหนึ่งจุดสาม เนี่ยก็หลุดถ้าหลุดนะครับก็มันจะมันแล้วถ้าถ้า เก้าแปดเก้าจุดสี่ จะโครม รู้จักคำว่าโครมไหมฮะ
ไม่รู้ค่ะ
จะตึ้งลงไปข้างล่าง
<laughs> ถ้าไม่โดนไม่รู้
ไม่โดนไม่รู้แล้วถ้าหลุดเก้าอ่าแล้วเก้าเจ็ดหกจุดหกเนี่ยมีโอกาสเด้งนะ
เก้าแปดเก้าจุดสี่ จะโครมแล้วก็
ถ้าหลุดเก้าเจ็ดหกจุดหกเป็นขาลงเลยคราวนี้ยาวเลยนะ
เก้าเจ็ดหก มีเด้ง
ครับ
นี่จดไว้เลยนะ
ที่ที่เราอ่านระบบระบบบอกแบบนี้นะฮะอ่านตามระบบแต่ตอนนี้อย่างตอนนี้หลุดมาแล้วสองแนวนะฮะ
อ่า
แนวแรกก็คือ เก้าเก้าสองจุดสอง นะครับแนวที่สองก็คือ เก้าเก้าหนึ่งจุดสาม ยังมีลุ้นอยู่ปิดตลาดยังมีลุ้นได้อยู่นะฮะแล้วที่งานต่อไปก็ เก้าแปดเก้าจุดสี่ นะครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
โอ้ยมันลูกเล่นเยอะมันคุมตลาดได้หมดแหละ
อืมอืมเกมนี้เกมนี้
ดูวอลุ่มมันนิดหนึ่งเออเกมแบบว่าเป็นแบบ
เกมนี้ไปอีกนาน นักลงทุนจ้า
เกม sideway เทคนิคเทคนิคมันแบบ
จ้า จ้า
คุมคุมได้ไม่หมดหรอกนะฮะ
อ่าฮะ
ถ้ามีเทรนเมื่อไหร่เทคนิคก็คุมได้อันนี้เทคนิคมันบอกว่า
เกมมีเกมมีเกม
sideway นะครับ
ค่ะ
คราวนี้เราไปทองคำนะ
ค่ะ
ทองคำก็ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะนะครับว่าแท่งเทียนแบบนี้นะครับก็มีโอกาสขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็คืนนี้ยังยืนไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้จะขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นแท่งเขียวนะครับ
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นไปนะครับก็มีโอกาส rebound ไปหนึ่งสองสี่ศูนย์นะครับยังไงก็แล้วแต่ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ถ้าลงเราก็เราดูแถวพันเนี่ยนะฮะแถวเนี้ยนะฮะ ถ้าถ้าลองแถวนี้หนึ่งสองหนึ่งแปดผมว่าอึดอัดอึดอัดแต่สุดท้ายกำไรเนาะไหมฮะ มันจะไม่วิ่งให้คุณขึ้นไปง่ายๆนะ นะครับแต่ถามว่าต้องรีบลองไหมไม่ต้องรีบลองฮะมันจะไม่ขึ้นไปเร็วๆนะครับ
อืม
ก็ดูสองสามวันก็ได้นะครับ
อืม ดูสองสามวันนะคะ
ครับ
โอเค สองถึงสามวันนะคะ โอเค
ครับ
อ่ะ ตลาดปิดหรือยังคะ โอ๊ยปิดแล้ว ลืมดูไปเลยมัวแต่คุยกับพี่ ตลาดปิดไปลบห้า
ก็
หนึ่งห้าเจ็ดสี่
ครับ รุ่นมันก็สามหมื่นสองนะฮะ
อืม ไอตัวที่พูดไว้สิบปิด สิบสามจุดหก อาร์ เอส นะฮะ
นะฮะก็ดูต่อไปพรุ่งนี้จะเป็นแท่งแดงใครไม่ออกก็ติดแล้วนะ
อืม ใครไม่ออกพรุ่งนี้ติดนะแต่
แต่พรุ่งนี้เป็นโดจิก็ดูต่ออีกวันได้
อ่าแนวทางค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ขายไปครึ่งหนึ่งมีครึ่งเราก็ถือไว้มันขึ้นมาเยอะแล้วนะ
ค่ะค่ะอ่ะ
นะครับมันมันไม่ใช่เพิ่งเริ่มขึ้นมาสามวันมันขึ้นมา
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เล่นหุ้นได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะแล้วไม่ใช่เราได้แล้วเราไปดูจากจุดที่เขาเริ่มวิ่งกันมากี่เปอร์เซ็นต์นะ
อ่ะ ค่ะ
ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปก่อนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่นิพนธ์ อ่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นกลยุทธ์นะคะ นักลงทุนวิธีการมองดูหุ้นว่าวิธีการหุ้นแต่ละตัวที่วิ่งขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ทางด้านเทคนิคเป็นอย่างนี้ ต้องตัดสินใจกันเป็นแบบไหนก็ขึ้นอยู่ความรู้ของนักลงทุนด้วยนะ และใจของเราด้วยว่าใจเราจะสู้แบบไหนกันนะคะ แต่ถ้าสู้เรามีหลักการหลักเกณฑ์ทฤษฎีแล้วก็จะช่วยทำให้เรามีความรอดปลอดภัยได้นะคะ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณปรินพานิชภักดิ์ค่ะ